LISA Queen of Arab ส่องสถิติความปังในดินแดนตะวันออกกลาง และรีวิวคอนเสิร์ต BLACKPINK Abu Dhabi ยู เอ อี เกิดอะไรขึ้นบ้างไปรับชมกันในคลิปเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKPINK VIP อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดและทีมงานด้วยนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคอนเสิร์ต BORNPINK in Abu Dhabi ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ที่ Etihad Park ในคืนวันที่ สิบแปด มกราคมที่ผ่านมา และหลังจากที่สาวๆจบคอนที่ ยู เอ อี ก็กลับเกาหลีพักผ่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
Okay.
ซึ่งระหว่างคอนเสิร์ตของสาวๆที่อาบูดาบีก็มีเหตุการณ์ให้ได้เก็บตกคลิปนี้แอดเลยรวบรวมมาให้เพื่อนๆได้รับชม ซึมซับบรรยากาศย้อนหลังไปด้วยกันค่ะ เรียกได้ว่าอาบูดาบีเป็นอีกเมืองหนึ่งเลยนะคะที่ไม่ทำให้ผิดหวังกับคอนเสิร์ต Born Pink Tour สำหรับที่อาบูดาบี feel งาน festival มาเลยจ้า รองรับบัตรยืนทั้งหมด เวทีเอยเครื่องเสียงเอยแล้ว Blink ที่เข้าร่วมคอนเสิร์ตก็คือเยอะมากๆ บรรยากาศ joy เวอร์อยากไปอยู่ตรงนั้นด้วยเลยอะสำหรับ stage solo ของสี่สาวแอดก็ไล่เรียงมาให้ทีละคนเลยนะคะ เริ่มจากที่พี่ JISOO stage solo ของพี่คือมาในชุดสีเทา แต่เขาไม่ได้เอามาเล่นๆนะจ๊ะ ฮอตเอยฮอตใจมากเวอร์อาบูดาบีจะแตกแล้วพี่ พี่ซูยังคงคอนเซปต์สวย visual ทะลุโลกมองทีไรก็ไม่เคยเบื่อเลย คนต่อไปก็คือพี่ JENNIE น่ารักมากๆ sexy cutie สุดๆ You and me ที่อาบูดาบี พี่เจนมาในชุดสีแดง หมดกันเลยที่เคยบอกว่าไม่ชอบสีแดงแต่เห็นใส่สีแดงบ่อยมากๆ ใส่แล้วก็สวยเด่นมาก และพี่ JENNIE ก็ทำผมน่ารักสุดๆไปเลย ซึ่งพี่ JENNIE ก็สร้างตำนานอีกแล้วค่ะ คือขึ้นเทรนด์ Twitter สูงสุดอันดับหนึ่งหลังเล่นคอนเสิร์ตและได้รับความนิยมสูงสุดใน Twitter ในประเทศอาบูดาบีด้วยค่ะ มาถึงสาว ROSE พักแซยอง solo stage ชุดสวยมากๆ ออร่าออใจเสียงดีไม่มีตก พอตอน encore สาวแชงก็ถอดเสื้อโยนให้แฟนๆ ชาว Blink ใน Etihad Park ไปเลยสิคะ Blink อยากได้แย่งเสื้อกันใหญ่จนมีคนล้ม น้องเลยเป็นกังวลถามย้ำถามย้ำอยู่นั่นนะ Blink โอเคไหมเงี้ยน้องน่ารักมากอ่ะ และยังไม่พอนะ แฟนๆ ยังเซอร์ไพรส์วันเกิดล่วงหน้าให้กับสาว ROSE ด้วยค่ะ Happy Birthday ROSE ด้วยนะจ๊ะ ขอให้มีความสุขมากนะคะ Love you love you
Okay.
และคนสุดท้าย LISA in Abu Dhabi <laughs> ขอโทษค่ะลิซ่าลิซ่า in Abu Dhabi ชุด solo stage ชุดใหม่ของเขาคือสวยมาก ปังมากเวอร์ pole dance ก็สวย smooth เซ็กซี่สุดเลยสุด เซ็กซี่สุด hot สุด และ stage MONEY ก็คือสุดสุด hot hot มาก ๆ ตอกย้ำความเป็นตัวแม่ใส่เต็มไม่ยั้ง full energy แรงไม่มีหมด ดูกี่ครั้งก็ยังประทับใจอยู่เสมอเลยค่ะโลกซึ่งในตอนท้ายคอนเสิร์ตสี่ก้อนก็ดูพลุอันสุดอลังการด้วยกันที่อาบูดาบีนะคะ เห็นแบบนี้ที่ไรใจฟูทุกทีเป็นโมเมนต์ที่สวยงามมากๆ ปิดจบคอนเสิร์ตได้อย่างสวยสดงดงามจริง ๆ ค่ะ นอกจากนี้หลังจบคอนเสิร์ตก็มีสื่อได้รีวิวคอนเสิร์ตของสี่สาว แอดเลยเอาตัวอย่าง สอง สื่อมาให้ดูด้วยกันค่ะ จะพูดถึงอย่างไรไปดูเลยค่ะ เริ่มจากที่ The National News สื่อในสังกัดของรัฐในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์โดยได้พาดหัวข่าวว่า Blackpink's Abu Dhabi Concert Review K-pop's biggest girl group impresses crowds รีวิวคอนเสิร์ตในอาบูดาบี Girl Group ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ K-pop สร้างความประทับใจให้กับผู้ชม และบอกว่าลิซ่าได้นำ Energy มาพร้อมกับเพลง LALISA และ MONEY และอีกสำนักข่าวหนึ่งก็คือ indian express dot com ก็ได้รีวิวคอนเสิร์ตที่อาบูดาบีด้วยนะคะ เขาบอกว่าสมาชิกแต่ละคนยังคงแสดงเดี่ยวที่แตกต่างกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งลิซ่าที่ทำการแสดงได้เต็มที่ด้วย power จากการแสดงเพลง LALISA สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆ เป็นอย่างมาก ก็แน่นอนละสิคะน้องลิซ่ามันตัวมัม Queen of Arab ไม่เกินจริง เพราะหลังจากคอนเสิร์ต BLACKPINK ที่อาบูดาบี เพลง MONEY ของน้องลิซ่าก็กลายเป็นอันดับหนึ่งใน Spotify UAE และเพลง MONEY ของน้องลิซ่ายังมียอดสตรีมสูงสุดในประเทศแถบตะวันออกกลางถึง สิบหกจุดห้าหนึ่ง ล้านสตรีม โดยคำนวณจากยอดสตรีมในประเทศแถบตะวันออกกลาง สี่ ประเทศคือ ประเทศอียิปต์ซาอุดิอาระเบีย ตุรกี และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ค่ะ แล้วเวลาคะคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมาเยอะๆเลยนะคะหากชอบคลิปวิดีโอนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กด super thanks และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของพวกเราด้วยนะคะ วันนี้แอดลาไปก่อนขอให้มีความสุขกันมากๆ ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะบ๊ายบาย